อ่า
สวัสดีครับพี่น้อง
โอ้
สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
กะสิมาแจ้งพี่น้องก่อนสิเปิดคลิปนะครับ สิมา
คือบอกว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยแจ้งอิหยังนั่น
แจ้งข่าว <laughs> ตีกะลอยแจ้งข่าวครับคลิปนี้สิพากันแกล้งยายไลครับ
แกล้งยายไลพี่น้องนะครับแกล้งด้วยคำบอกคำจานะครับคำบอกคำจาและอ่าฐานบ่สุภาพพี่น้องก็
ครับ ครับ อย่าถืออย่าสา
อย่าเอ่ออย่าอย่าดราม่าเด้อนะครับ
ครับ
เพราะว่ายายไลเลาก็เฒ่ากว่าหมู่นะครับแต่ว่าก็สนิทกัน สามารถหยอกเย้ากันได้นะครับอาจสิเหมือนเกินเลยไปแหน่กับพี่น้องก็
ครับ
อย่าอย่าคิดหลายพี่น้องนะครับเดี๋ยวมันสิเป็นดราม่ากัน
คำบอก คำบอกคำจาอันใดบ่สุภาพกับพี่น้องอย่าถือสาเด้อครับเด้ออันนี้คือหยอกหยอกอ้ายครับหยอกอ้ายสนิทเราบ่ถือดอกครับ เนาะไปจัดเราเลยไปเนาะครับ
ไป
สวัสดีครับพี่น้องนี่นะครับซื้อไก่ทอดกับข้าวจีมาแต่งานมื้อเช้านะครับ
มันเป็นหยัง
ไก่เค็ม
มันเป็นหยัง
ฮะ
มันเป็นหยังมันมันเหลือมันเหลือกินเอาไปไปเอาไปให้หมา
ไอ้เค็มกินเหลือครับแล้วเอาไปมาในวันจันทร์ครับ
เอาไปมา
เดี๋ยวเอาไก่กับข้าวจีไปให้มาครับไปพี่น้องก็จะพาไปนะครับห้องอยู่ไกลกันครับห้องไอ้เค็มกับห้องไอ้กันใส่นี่เด้ห้องติดกันนี่ครับนี่ห้องพี่การชัยห้องพี่เขมนะครับอยู่บนเนาะเดี๋ยวเปิดไฟอยู่อยู่ยังมั้งไอ้การใช้กันฮัลโหลพี่การใช้อยู่บ่ครับ
สวัสดีครับไปจังไหนเนาะผู้ใดเนาะ
จะยังอยู่เอาเปิดประตูให้แน่
ฮะ
เปิดประตูให้หน่อย
ไปยังไงมายังไง
มาอย่างนี้แหละ
โอ้
พอดีไอ้ไอ้เข็มเรากินเราซื้อไก่มาแล้วว่าเอามาเอามาให้หมาเนี่ยแล้วว่า
ได้อะไร เฮ้ยหมาแมงจะได้ห้องกูบ่ได้เลี้ยงหมาแหม
เอาเจ้าแล้วเราบอกว่าเอาไก่มาให้หมาเนี่ยแล้วว่า
มันว่ากูเป็นหมาติเดี๋ยวนี้ห้องกูบ่ได้เลี้ยงหมาหมายความว่าจังได
จักแล้ว
ค่อยบอกให้มันเอาไปให้หมามันก็ถือไปของเจ้า
เอา เอาแล้วเอาคือเห็น
ผู้ใดกันแน่เอาผู้ใดกันแน่
เอาค่อยบอกมันมากินเอากินเบิดเอาไปให้หมามันถือไป
เออเอาไก่มาให้หมามุ้ยหมาบ่
แต่
มุ้ยหมาบ่นี่
สองคนร่วมหัวกันได้นี่
มันสิร่วมหัวยัง
ไปไปไปออกกูไม่หมาดอกไปกินข้างนอกคุณ
โอ้ ยโอ้ยเอาข่างไปนี่แหละเอาข่างไปนี่เขียวนี่แหละ
ไป
เอาหมาตัวไหนมาควัดกินเลยเด้อข่างนี่แหละ
ไปแต่ ไปแต่ไปหากินข้าว
เออไปหากินข้าวไปอยู่
โอเคไป
โอ
ไปไป
เอาวันนี้แหละเอาวันนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะไอ้หมามาขวัดรถคันรถคันเขียวนี่
้
กินเองแล้วครับพี่น้องเอ้ยผมมีหมา มีหมามากับบุกินว่าไอการใช้โยนถิ่มผมกิน <laughs> รถศูนย์ผมก็จะกินเองนะครับบัดนี้ปะ กินเองย่ำเด็กก็ได้หิวคือเก่า โอเคนะครับพี่น้อง วันนี้แวะกินข้าวครับไอเค็มนะครับ นี่ กินเรียบร้อยครับ เรียบร้อยเกลี้ยง บ่เกลี้ยงนี่ครับ บ่เบิดอีกแล้วมื้อนี้ไก่นะครับไอเค็มกินบ่เบิดไว้ห่อไปให้หมาอีกคือเก่าครับผม ห่อห่อไก่ ห่อไก่ไปให้หมาอีกนะพะนะ
เออเอา
เอาปะพี่น้องเดี๋ยวสิ
ไปไป
นำพาไก่ไปหาหมาให้หมา อ่า ลืมเอาให้ เจ๊ไล่มันครับไอเค็ม ไก่กิน <laughs> บ่เบิด ไปให้หมาในวันจันทร์ ครับ การใช้ไอการใช้ เอาห้องเมื่อกี้เพิ่นหอบ เมื่อยเพิ่นหยอกกัน ฮะครับ ว่า
ไปเลย
เออ
เราออกมาแล้วบ่
ยัง ขนมบ่
เฮ้
ไอ้ไอ้ไอ้กัน
ฮะ
เอาของ
เดี๋ยวจะคลิปกูบ้านดิ
เอาใส่แว่นเลยเว้ย อ่ะ ไอ้เข็ม เราสั่งอาหารเรากิน ได้จักหน่อยนึงนี่แหละแล้วว่ามันก็เลย ห่อไปให้หมาแล้ววะห่อมาให้หมาเอาไปให้หมาแน่แล้ววะเราบอกผม เอา
หมาแมงบ่
เอา
ของกูบ่ได้เลี้ยงหมา
เอา เนี่ยเอาไปให้ใช่ป่ะไอ้เข็มบอกว่าเอามาของเจ้าเอาไปหมาได้ป่ะวะ
บ่กิน ของหมาเนาะให้กินหมดว่าสแต็กเลย
โอ้ย
เอาใจ
ยังอีกเอออันนั้นเอาอยู่
เอ๊ะ
โอ้โอ้
กองจะฟ้องบ่แก้ไปแก้กองผู้อื่น
ไฟแกะ
เจ้าแล้วจ้างบ่แก้
พุ่น
เออ
พุ่น
เจ้าเลยบอกข่อย
ขอบคุณของฝากนะครับจากแม่จันนะครับ
อืม
แม่อาพร แม่จันขอบคุณมากครับ
เอาเราเอาให้มาใส่บัตรนี่ตัวนี้ไหม
กระจิบผู้ถือต้อง นอนใส่นี่
โอ้ ฮะ
นอนใส่
นอนน้ำ ลูกพี่
ก็ให้นอนนั่นสิ
บัวนอนทางหน้า
ก็ปิดประตูเลยไหน
นอนทางหน้าห้อง
นอนดิบอ
ฮะ
นอนดิบอ
บ่บ่ข่อย ยันยันมองนอนเจ้า
นอนใส่แต่นอนรถอีก
ไป น่าแดดร้อนครับ
มันเค็มมันเมื่อยเลย
ยังไม่ทาย เอาไม่ทายงูดิ
เอามัน
อ่ะเอาไหมเอาไหม
มุก เด็กก็ตายแล้ว
เอา ไปเว้ย
เดี๋ยว
มาก็ถ่ายมุก
เอากล่องแล้วมา
เบอร์ มันสิโต๊ะแตก
เบาหวานเบาหวานขึ้นเบาหวาน
เอากล่องแล้วอีก
ฮะ
ญาติเอากล่องแล้ว โอ้
หมูมาส้มๆดักทายหมูเลย
เออ
ได้แล้วหอบกินแล้ว เอา เอา
โอ้ยจับแหวน
แว่นบริษัทสิจับแว่นโอ้ย เป็นอะไรแล้ว โอ้ก็มืดอะ ย้อนเสียง หอบกินแล้วบัด
โอ้เจอคลิปอีก
ออก
เออเอาออกเบิด
เอามันก็เป็นนางสั่นบัดนี้มัน
ห้อยห้อยห้อย
เอาเป็นอะไรแม่
โควิด
มันโควิดเหรอวะ
เอาโควิดต่ำดิบัดนี้
สิถือว่าเรื่องโควิด
โอ้สาธุเด้อเรียนอยู่ในบัตรเป็นอีดีนะแม่
วัดใส่ดอก
เอาบอกไปสั่นละ
อยู่ไกลวัด
มันจะได้ยอดวิวหลาย
มันจัง
พี่น้อง
เป็นรถแชมป์ดิ
นั่งโดนเอลลั่นปัดมา
นั่งลงหาทางออกมาได้เป็นสแกน
โอ้ยพี่น้องเคยเห็นกระบวนเวทีนี่ของจริงนี่
สาธุเด้อลูกแก้ววิเศษ
เออ
มันฉีดยาหมอมันฉีดยาตะกี้มันฉีดเขาจะคว้างพี่น้องเนี่ย มันฉีดตื่นเต้นจะคว้าง
สาธุเด้อดูเกียรติวิเศษ
คุณหมอได้นี่
ขัดศักดิ์ศรีอี
เป็นไง
เป็นข้าพเจ้า โอ้ยผมเมีย
หมอบอกเพื่อน
จะเมื่อยว่าร่างเราจะเมื่อยว่าพอต้องโตนห่านอีกเลย
ลงไปปูคนเขาจิขา
ใครเราเอ้ย
เฮ้ย
มาแล้วยัง
มาแล้ว
วัดสิบดล วัดสิบดลโทรโทรถึงที่อะไรมันสิบดล
เอา
ไม่อยากไม่อยากมีชื่อนี้เลยอ่ะ
เอามาอยู่โคราชมาอยู่โคราชแล้วทำไมพูดไทยอ่ะ
ได้ได้ได้กับแม่ตลอดเลย วันนี้จะไม่ลดนะจ๊ะพรุ่งนี้ก็ลด
สีรถหาสมัยยังไงดูสิ โบยังกับว่าเออ
ไม่ พี่เป็นเรื่องยืการันตีถูกการันตีแล้วว่า
เออ
ของก็คือของนะ ใส่ชุดดำในวัดได้ชุดดำชุดแขนยาวนะ
อันนี้รถแน่น
ใส่แบบรวม
น่าใส่
แมนใส่แบบยับแบบนี้คือ
เฮ้ยลูกพี่เราล็อกข้างเอารถเข้า
มองนี้ล็อกก็ได้โอ้ลงหน่อยเขาก็ได้
มียกใจของเรา
แล้วเราก็ไปกินกับแม่กับพี่
ป้าป้าเอาไปข้างนอกสั่น
ครบ
อันโอ้ยลูกพอจีสากับว่าสาซ้ำนี่
พยายามรถ
เขาลงมาทีหลังกันยังแหลวก่อน
เออเออเออ เอาไปนั่งบนนี่
เอาอะไร
เอาบนนี่
เอาเอาเอาน้ำตู้เอาก็จะมาน้ำใส่น้ำมัน
เอามาหันมา
เอาใส่ใส่ใส่
เอาบนนี่
เอาเอาเอาตู้เด้อตู้เขาเอาตู้เด้อ
เอาคนนี้ยกใคร
เอาโซดา
ดีกรีที่เทลงแก้วบอกไอ้เทแล้วบ่เอาโซดาเพราะมันเอาบ่ได้
คือเอาไปเลย
มันของข้าเจ้า
เขาให้กินน้ำ
ว่าไปอีก
เอ้า
โอ้น้ำน้ำให้เขากิน เอาเลย เอาการห่อนไป
เอาการน้ำร้อน เอา หมูก็เสียบใส่บนบาทนี่ออกมาเขาเดียว
คนบ่ฮัก
แปดเออเตือนพี่น้องเอ้ย เก็บของอยู่ในห้องไปเบียวออกมา พี่น้องหายเบิดเลย
ไม่ได้ไปหา เรียนหน้าเรียนหลังที่นะเนี่ย ไม่ใช่ คุณทำงานพูด
นะ อยู่ไปรถก่อน ไป ของไปรถจังหน่อยก่อนครับ ผมเก็บของสากกับหมูตัวนี้ อ๋อห้องนี้ก็ยังอยู่ นี่ แอนก็ยังอยู่นะครับ ที่ ทีมงาน ครับกำลังเก็บของเก็บลังขึ้น